สวัสดีครับ กับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์จากสวนนะครับ นี่นะครับ สวนผมเองนะครับ แตงโมนะครับ ไปเด็ดมาเมื่อกี้นะครับ หน่วยใหญ่มากนะครับ อมเด้อ โชว์ดู โชว์สเต็ปรายการของเราดู เออ
หน้าไม่ได้
หน้าไม่ได้ว่าซั่น <laughs> โชว์สเต็ปดูนะ นี่นะครับ แตงโมนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ นี่บักสีดานะครับ อันนี้เป็นกิมจูนะครับ มีสี่หน่วยนะครับ นี่ สี่ห้าหน่วยนะครับ หน่วยใหญ่มาก อันนี้เป็นพวกหงบ่อซื้อนะครับ นี่ อันนี้เป็นหงบ่อซื้อ ซุ่มอยู่ในถุงนะครับ ซุ่มนอกถุง กิมจู กิมจูนี่เป็นชุดแรกนะครับ ชุดแรกเลยนะครับ ชุดแรก อันนี้แตงโมนะครับ แตงโมฟ้ามันสีแดงวะล่ะ มันจะบ่อยากอายเพิ่นติ เอา จัดไปเลย <laughs> หาเลย ยังได้สิกินอยู่แล้วนะ
แดงบ่แดงก็กิน
แดงบ่แดงก็ต้องกินเลย เจ้าของปลูกเองนะครับ ยาบ่ได้ใส่หยังนำหมู่ดอกนะครับ น้ำก็บ่ได้หด <laughs> แดงบ่
กรอบมาก
กรอบ กรอบบ่ กรอบ หุ่นเสียง หุ่น โอ้ แดงอยู่ตัวนี้ ว้าว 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 สุดยอดครับผม อู้ อู้ กินน้ำเนี่ย <laughs> อู้ อู้ ปาดมือกูซะเนาะ สุดยอดนะครับ
กินไหมเนี่ย
นี่นะ ผลิตภัณฑ์นะครับ จากสวนเพื่อน นี่แมวกินตามบ่ได้นะ สุดยอด สุดยอดนะครับ ปลูกเองกินเองนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ